สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพันธะไอออนิก ซึ่งเนื้อหาที่จะเรียนวันนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 2 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 คือการเกิดพันธะไอออนิก หัวข้อที่ 2 การเขียนสูตรและเรียกชื่อสารไอออนิก เกี่ยวกับการเกิดพันธะไอออนิกนะคะ พันธะไอออนิกเป็นแรงยึดเหนี่ยวทางไฟฟ้านะคะ ระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ โดยจะเกิดระหว่างธาตุที่มี EN ต่ำ คือพวกที่เป็นโลหะ และธาตุที่มี EN สูง คือพวกที่เป็นอะโลหะ ยกตัวอย่างเช่น โซเดียมกับคลอรีนนะคะ โซเดียมเป็นธาตุที่เป็นพวกโลหะนะคะ มีเลขอะตอมเท่ากับ 11 เขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 281 ส่วนคลอรีนนะคะ เป็นพวกอะโลหะ มีเลขอะตอมเท่ากับ 17 เขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 287 จะเห็นว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนของโซเดียมเนี่ยเท่ากับ 1 คือวงนอกสุดนะคะ ระดับพลังงานเนี่ยของธาตุทั้งสองมีระดับพลังงาน 3 ระดับพลังงานเหมือนกัน โดยระดับพลังงานชั้นสุดท้ายของโซเดียมเนี่ยมีอิเล็กตรอน 1 ตัว ส่วนระดับพลังงานชั้นสุดท้ายของคลอรีนนะคะ มีอิเล็กตรอนอยู่ 7 ตัว ทีนี้ธาตุทั้งสองตัวนะคะ ไม่เสถียรเนื่องจากมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยไม่ครบ 8 พิจารณาที่โซเดียมก่อน โซเดียมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 1 การที่ต้องการจะเสถียรต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 8 คือต้องรับมาอีก 7 อิเล็กตรอน ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก เทียบกับการที่จะให้อิเล็กตรอนออกไป 1 ตัวนะคะ แล้วจะเหลือการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 2 8 ซึ่ง 8 เนี่ยจะกลายเป็นอิเล็กตรอนวงนอกสุด ก็จะทำให้เสถียร ดังนั้นโซเดียมก็เลยมักที่จะให้อิเล็กตรอนออกไปเป็นหมู่ เป็นธาตุที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ ส่วนคลอรีนนะคะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 7 จะครบ 8 ได้คือต้องรับมาอีก 1 ดังนั้นคลอรีนก็เลยเป็นธาตุที่เป็นผู้รับอิเล็กตรอนนะคะ จากภาพนะคะจะเห็นว่าโซเดียมมีอิเล็กตรอนวงนอกสุดเท่ากับ 1 เนี่ย ก็เลยจะให้คลอรีนไป เพื่อให้คลอรีนมีอิเล็กตรอนครบ 8 นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากโซเดียมให้อิเล็กตรอนกับคลอรีนไปแล้ว จะทำให้โซเดียมเนี่ยเกิดเป็นโซเดียมไอออนนะคะ ก็คือเป็นบวก ส่วนคลอรีนนะคะ ก็จะเกิดเป็นไอออนลบขึ้น เนื่องจากรับอิเล็กตรอน โดยเมื่อโซเดียมให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดไป 1 ตัวก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่ 2 ระดับพลังงานนะคะ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 2 8 ซึ่งมีความเสถียร ส่วนคลอรีนนะคะ รับอิเล็กตรอนมา 1 ตัว ก็จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น 2 8 8 ซึ่งมีความเสถียรเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าอะตอมของธาตุทั้งสองชนิดเนี่ยจะเกิดเป็นไอออนขึ้น โดยโซเดียมเกิดเป็นไอออนบวก แล้วก็คลอรีนเกิดเป็นไอออนลบ ทำให้ไอออนบวกจากโซเดียมและไอออนลบจากคลอรีนเนี่ยเกิดแรงดึงดูดทางไฟฟ้าต่อกัน ซึ่งแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าพันธะไอออนิก ในส่วนของการเขียนสูตรนะคะของสารไอออนิกเนี่ยจะเป็นสูตรที่แสดงเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะคะ ระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ โดยสารประกอบไอออนิกจะมีลักษณะเป็นผลึกของไอออนบวกและลบ ที่เรียงสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีขอบเขตของโมเลกุล ดังนั้นจึงไม่สามารถเขียนสูตรโมเลกุลได้ เขียนได้เพียงสูตรอย่างง่าย ยกตัวอย่างคือเกลือแกงนะคะ เกลือแกง จากภาพนะคะจะเห็นว่าเกลือแกงมีอะตอมนะคะ มีไอออนที่เป็น Cl ลบกับ Na บวกเนี่ยเรียงสลับกันไปเรื่อยๆ เหมือนที่เห็นในภาพ ดังนั้นนะคะก็เลยเขียนเป็นสูตรอย่างง่ายได้ว่าโซเดียมกับคลอรีนแบบนี้อ่านว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะ ก็คือเกลือแกง ในการเขียนสูตรเคมีของสารไอออนิกนะคะ วิธีเขียนคือแบบที่ 1 จะต้องทำให้ประจุบวกกับประจุลบเท่ากัน เช่น อลูมิเนียมนะคะที่เป็น 3 บวกกับออกซิเจนที่เป็น 2 ลบ จะทำให้เท่ากันได้ยังไง ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้จะทำให้เท่ากันได้ต้องเปลี่ยนให้ทั้ง 2 ตัวกลายเป็น 6 นะคะ 3 ก็บวก3บวกเนี่ยก็ต้องกลายเป็นบวก 6 นะคะ ส่วน 2 ลบก็ต้องกลายเป็นลบ 6 เปลี่ยนอย่างไรนะคะ ดูตามตัวอย่างคืออลูมิเนียม 3 บวกนี้ จะต้องทำให้มี 2 ไอออน ถึงจะกลายเป็น 6 ได้ ก็คือ Al 3 บวกเนี่ยต้องมี 2 ไอออนแบบนี้ เพราะว่าถ้าเอา 3 บวกมาคูณกับ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับบวก 6 ส่วนออกซิเจน 2 ลบนะคะ ต้องทำให้มี 3 ไอออน ก็คือห้อยด้วย 3 แบบนี้ เพราะว่าเมื่อนำไปคูณกับ 2 แล้วก็จะได้ลบ 6 พอทำแบบนี้ก็จะทำให้ประจุของธาตุทั้งสองตัวนะคะ มันเท่ากัน เขียนออกมาได้นะคะ เป็นว่า Al ห้อยด้วย 2 และ O ห้อยด้วย 3 แบบนี้นะคะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งในการเขียนนะคะ คือการเขียนไขว้เลขประจุ โดยในตอนเริ่มต้นเราทราบอยู่แล้วว่าอลูมิเนียมนะคะ เป็น 3 บวก แล้วก็ออกซิเจนเป็น 2 ลบ ดังนั้นวิธีทำก็คือเอาตัวเลขของธาตุทั้งสองนะคะ โดยไม่เอาเครื่องหมายบวกลบ เอาแค่ตัวเลขนะคะ คูณไขว้ลงมา เขียนไขว้ลงมา โดยเลข 3 ที่เป็นประจุของอลูมิเนียมเนี่ย ก็จะเขียนไปไว้ห้อยของ O ก็จะเป็น O ห้อย 3 ส่วน 2 ลบที่เป็นประจุของออกซิเจนนะคะ ก็จะไขว้ลงมานะคะ กลายเป็นตัวเลขที่ห้อยอยู่ข้างๆอลูมิเนียม ก็จะเขียนได้เป็น Al2 O3 เหมือนกันกับวิธีแรกนะคะ ได้สูตรที่เหมือนกัน ในการเขียนสูตรเคมีของสารไอออนิกนะคะ ถ้าเลขออกซิเดชันที่เป็นบวกและลบเท่ากัน จะไม่ต้องเขียนห้อย เช่นตัวอย่างนะคะ แคลเซียม 2 บวกกับออกซิเจน 2 ลบ สมมติถ้าเขียนห้อยลงมานะคะ ก็จะได้เป็นแคลเซียม 2 กับออกซิเจน 2 ซึ่ง 2 กับ 2 เนี่ย มันสามารถตัดทอนกันได้แล้วได้ 1 ซึ่งมันก็จะเป็นแคลเซียม 1 กับออกซิเจน 1 แบบนี้ ซึ่งถ้ามันเป็น 1 เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนก็ได้ ดังนั้นถ้ามันเท่ากันเราก็เลยจะไม่เขียนตัวเลขห้อยนะคะ แมกนีเซียมกับ SO4 2 ลบนะคะ ก็จะเห็นว่ามีประจุเป็น 2 บวกกับ 2 ลบเท่ากัน ดังนั้นเราก็เลยจะไม่เขียนประจุ จะเขียนแค่ธาตุกับอันนี้เป็นพวกกลุ่มที่เป็นประจุนะคะ แล้วก็สุดท้ายอลูมิเนียม 3 บวกกับ PO4 3 ลบนะคะ ก็เป็น 3 บวกกับ 3 ลบ ก็เขียนแบบไม่ระบุประจุไม่ต้องไขว้ลงมาเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ถ้าเลขห้อยเนี่ยสามารถตัดทอนกันได้ให้เป็นเศษส่วนอย่างให้เป็นสัดส่วนอย่างต่ำก็ให้ตัดทอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Mn แมงกานีสนะคะ เป็น 4 บวกกับออกซิเจนเป็น 2 ลบ เมื่อไขว้นะคะ ไขว้ลงไปแบบนี้ ก็จะได้ว่า Mn 2 O4 ซึ่ง 2 กับ 4 นะคะ เอามาทำให้เป็นสัดส่วนอย่างต่ำก็จะได้ 1 ต่อ 2 ดังนั้นก็จะเขียนได้ใหม่นะคะ เป็น Mn แล้วก็ O2 จริงๆ Mn เนี่ยจะมี 1 อะตอม แต่ว่าถ้าเป็นเลข 1 เราจะไม่เขียนนะคะ ก็เลยจะได้เป็น MnO2 ต่อไปการอ่านชื่อสารไอออนิก ในการอ่านชื่อสารไอออนิกนะคะ จะอ่านไอออนที่เป็นบวกก่อน ตามด้วยไอออนลบ โดยธาตุตัวสุดท้าย ถ้าเป็นอะตอมเดี่ยวนะคะ จะอ่านลงท้ายด้วยสระไอ แล้วก็ดอเด็กกะลัน ถ้าตัวที่ลงท้ายนะคะ เป็นกลุ่มไอออน ก็ให้อ่านชื่อของกลุ่มไอออนนั้นเลย โดยการอ่านชื่อสารไอออนิก เราจะไม่อ่านเลขที่ห้อย และธาตุที่เป็น transition นะคะ จะมีเลขออกซิเดชันหลายค่า ดังนั้นให้ระบุเลขออกซิเดชันนะคะ เป็นวงเล็บ แล้วก็เขียนแทนด้วยเลขโรมัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกลุ่มไอออนนะคะ ที่เป็นไอออนลบ ซึ่งมีตัวที่จะเห็นบ่อยๆ คือตรงกลางนี้นะคะไนเตรตจะเป็น NO3 ลบ ทีนี้ O3 เนี่ย ถ้ามันเพิ่มขึ้นเป็น O4 จะเติมคำว่าเปอร์เข้ามานะคะ ก็จะอ่านได้เป็นเปอร์ไนเตรต ใช้ได้กับกรณีของคลอเรตด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนไนเตรตตัวเดิมนี้ที่มี O เท่ากับ 3 นะคะ ถ้าจำนวนอะตอมของ O มันลดลงนะคะ จาก 3 กลายเป็น 2 ก็จะเปลี่ยนเสียงอ่านนะคะ จากไนเตรตเป็นไนไตรท์ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้กับทั้งไนเตรต คลอเรต ซัลเฟต แล้วก็ฟอสเฟตนะคะ และก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เป็นการลดจำนวนของอะตอมนะคะ จากคลอเรตที่เป็น ClO3 ลดลงมา 2 เป็นคลอไรด์นะคะ แล้วก็ลดลงมาเหลือ 1 ถ้าเหลือ 1 เนี่ย เราก็จะเพิ่มคำว่าไฮโปเข้าไปข้างหน้า ก็จะเป็นไฮโปคลอไรด์นะคะ กลุ่มไอออนลบอื่นๆ ที่ควรรู้ก็อย่างเช่น CN ลบไซยาไนด์ OCN ลบไซยาเนต SCN ลบไทโอไซยาเนต MnO4 2 ลบเป็นแมงกาเนต แล้วก็ MnO4 ลบเป็นเปอร์แมงกาเนต OH ลบเป็นไฮดรอกไซด์ อันนี้จะได้เรียนบ่อยๆนะคะ ให้จำไว้ แล้วก็ HCOO ลบเป็นฟอร์เมต CH3COO ลบเป็นแอซิเตต แล้วก็ CO3 2ลบนะคะ เป็นคาร์บอเนต ในส่วนของกลุ่มไอออนบวกนะคะ ก็จะมีที่ควรรู้ก็คือ NH4 บวกแอมโมเนีย แล้วก็ H3O บวกนะคะ คือไฮโดรเนียม เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนชื่อนะคะของสารไอออนิก เริ่มจาก CH3COONa จะเห็นว่า Na โซเดียมนะคะเป็นโลหะ ซึ่งเป็นพวกที่จะให้แล้วเปลี่ยนเป็นบวก ในการเขียนชื่อสารไอออนิกเราจะเขียนชื่อสารที่ให้ประจุเป็นบวกก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องเขียนโซเดียมก่อน ก็จะเขียนได้เป็นโซเดียม ตามด้วย CH3COO ลบ อันที่สอนไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเป็น CH3COO ลบนะคะ จะเป็นกลุ่มไอออนที่ชื่อว่าแอซิเตตนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็นโซเดียมแอซิเตต ต่อไป MgBr2 นะคะ Mg เป็นโลหะแมกนีเซียม เป็นโลหะอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาอ่านก็อ่านแมกนีเซียมก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นแมกนีเซียม ทีนี้ Br โบรมีนนะคะ เวลาอ่านสารไอออนิกครูสอนไปเมื่อกี้ว่าเราจะไม่ระบุจำนวนอะตอมนะคะ ดังนั้นเราอ่านต่อกันเลยเป็นแมกนีเซียมจากโบรมีนเราก็จะเปลี่ยนเป็นโบรไมด์นะคะ ต่อไปสารตัวที่ 3 Cu นะคะ คือ copper ซึ่ง copper เนี่ยเป็นโลหะ transition โลหะ transition นะคะ จะมีเลขออกซิเดชันหลายค่า ให้ระบุด้วยว่าเป็นเลขออกซิเดชันเท่าไหร่นะคะ วิธีที่ใช้ก็คือเราดูที่เราไขว้กันลงมาอันนี้เนาะ2เนี่ยมันเป็นของ O นะคะ O ก็จะเป็นลบ2ส่วนออกซิเจนตรงนี้ห้อย1เราก็ไขว้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะเป็นบวก1แสดงว่าเลขออกซิเดชันของ copper คือ 1 เราก็เขียนชื่อได้ว่า copper แล้วก็ระบุเลขออกซิเดชันของ copper นะคะ เป็นตัวเลขโรมัน 1 แบบนี้ แล้วตามด้วยชื่อธาตุตัวหลังจากออกซิเจนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นออกไซด์ ธาตุสารต่อไปนะคะ Fe คือเหล็กนะคะ เหล็กคือไอรอน แล้วก็ NO3 คือไนเตรตนะคะ ซึ่ง NO3 ตัวนี้นะคะมี 3 ห้อย แล้วก็ไขว้ 3 ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ว่า Fe เป็นบวก 3 ส่วนตรงนี้นะคะของ Fe เป็น 1 ก็จะไขว้ขึ้นไปเหมือนกันได้ 1 เขียนออกมาเป็นชื่อนะคะ Fe ครูบอกไปเมื่อกี้มันก็คือ ไอรอนนะคะ แล้วก็ไอรอนเหล็กเนี่ยมีเลขออกซิเดชันเท่ากับ 3 ตามด้วย NO3 นะคะ NO3 ชื่อของกลุ่มไอออนนี้นะคะก็คือ NO3 คือไนเตรตนะคะ สารชนิดต่อไปนะคะประกอบไปด้วย 3 กลุ่ม โดยเวลาอ่านเราก็อ่านตัวแรกก่อนนะคะ เพราะมันเป็นพวกโลหะนะคะ โซเดียม เราก็อ่านได้เลยว่ามันคือโซเดียม ตามด้วยตัวที่ 2 H ก็คือไฮโดรเจน ตัวสุดท้าย CO3 นะคะ CO3 ก็คือคาร์บอเนต สารตัวสุดท้ายค่ะ ประกอบไปด้วย 2 กลุ่มนะคะ ก็คือ Na กับ ClO4 Na เรารู้อยู่แล้วมันเป็นธาตุโลหะนะคะ เป็นพวกที่เกิดเป็นไอออนบวก ดังนั้นเราก็เขียนก่อนว่ามันคือโซเดียม ตามด้วยกลุ่มไอออน ClO4 นะคะ กลุ่มไอออน ClO4 มีชื่อเรียกว่าเปอร์คลอเรต เนื้อหาเรื่องการเกิดสารไอออนิก การเขียนสูตร และอ่านชื่อสารไอออนิก ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ